นี่ มาค่ะ มื้อนี้เมนูกักโตเมนูขี้คร้าน ฟาดเรียบขอเสนอ ต้มมาม่า เนี่ย ต้มมาม่า ใส่หมูเด้งนะคะ นี่ ใส่หมูเด้ง ใส่ไข่ ใส่ปลากระป๋อง ใส่ทุกอย่างที่กักตุนไว้ อร่อย มากินน้ำกัน แซ่บ มื้อนี้ขี้คร้านบ่เฮ็ดหยัง ต้มมาม่า สิได้เบิด กักไว้สองลังพู้น ฮ้อนฮ้อน นี่ ใส่ถ้วยใหญ่โพดเนาะ เดี๋ยวบ่เห็นนำกัน แต่บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า เป่าก่อน อืม นี่ค่ะ ใส่เห็ดเข็มพร้อม หมูเด้ง อร่อย เปิดมาช่องนี้บ่มีหยัง พาฟาดเรียบอย่างเดียว กินไข่ด้วย อืม แซ่บอีหลี ได้กินต้มมาม่านี่ถือว่าเด็ดแล้ว ยุคนี้ <laughs> ยุคข้าวยากหมากแพงนะคะ ยุคนี้ ใส่หอดบักอือเด้อพี่น้อง ใส่ไปทั่ว บ่เป็นหยังแซ่บ ใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็น เห็ดเข็มทอง นี่ค่ะ เห็ดเข็มทอง ฮ้อน ถ้าก็แซ่บ ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บตอนนี้ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน อากาศฮ้อนฮ้อนสดมาม่าอีก จังอยู่ มามา ผู้ใดบ่ทันมีแนวกิน เอาเมนู เอาเมนูนี้ไปเฮ็ด แซ่บจริงๆนะเธอ อืม ไข่ ไข่ไข่สองหน่วย มาใหม่สองห่อ กินหลายเนาะ อยู่บ้านซื่อๆกินหลายหลายบ่หลายดอกว่าข้าวบ่ทันกิน กินแต่ต้มมาม่า แซ่บ ต้มใส่ผักคอด ผักคอดนี่ของเขาดีอีหลี รู้จักผักคอดบ่ กินดิบก็แซ่บ กินสุกก็ยังกรอบอยู่ กินดิบก็กรอบ มันกับตำบักกวางสิเอ้ย อืม ฮ้อน เกาผมขึ้นเบิดเลยมื้อนี้บ่ไหว ฮ้อนแฮง เออ ลืมแนะนำอีกเมนูหนึ่ง อันนี้เมนูกล้วยบวชชีค่ะ เอเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ตั้งแต่ลงคลิปที่แล้วพุ่นละ แล้วบัดทีนี้มันบ่ทันเบิด ด้วยความว่าเฮ็ดหลาย ก็เลยเอาใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ แช่ช่องฟรีซไว้ สิบอกว่ากินเย็นๆแซ่บแซ่บเด้อ เดี๋ยวกินมาม่าเสร็จ ตามด้วย หวานเย็นกล้วยบวชชี แซ่บอีหลี แซ่บหรือหิวกับบ่รู้คือกัน หมูเด้ง เห็ดเข็ม หมูเด้งแซ่บๆ ใส่หอมหอมเจียว หอมหอม อืม ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน เว้าซื่อๆซะ ฮ้อนแฮงตอนนี้ แต่ก็สู้ อีกคำหนึ่ง ตามด้วยเมนูของหวาน จับก่อนเด้อ อันนี้เขาเอิ้นกล้วยบวชชี กล้วยบวชชีหวานเย็นกล้วยบวชชีนะคะ อืม แข็งแข็ง ขออนุญาต แบบนี้เลยได้ปะ อืม หวานมันแข็ง เอาช้อนจักบ่ได้อะ <laughs> มือเฮาสะอาด แซ่บ อือหือ อืม ซอยหลายๆเลยกินฮ้อนๆมากินเย็นนะ แซ่บๆ อืม เห็นบ่ เฮ็ดหยังไว้บ่เคยสูญเปล่า หูวิธีเก็บ แปรรูป แซ่บ บ่มีว่าเหลือสิได้ถิ้ม ยัดตู้เย็นอย่างเดียว อืม แซ่บ สำหรับมื้อนี้ ผู้ใดอยากกินเมนูนี้ ไปไปจัดฟาดเรียบเลย คือบอกว่า มันอร่อยจริงๆนะเธอ ไว้พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้